ต่อเข้าเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปเสียบเข้ากับกล้อง Action Cam เรานะครับ ฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับไมค์ไวเลสของเราปกตินะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวมี test ให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามันใช้งานได้นะครับ ระยะไมค์ของผมมันก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะครับ ระยะอยู่ ที่ ยี่สิบ สิบห้าเมตร ยี่สิบเมตร สามสิบ สี่สิบ ก็รอรถ รอรถมาส่งของเรา หน้าบ้าน ไปเช็ค สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ สวัสดี ครับ หลายๆคนก็คงจะมีปัญหาเหมือนผมนะครับ ในการใช้เจ้า ไมค์ปกเสื้อหรือเป็นไมค์ไวเลสนะครับ เพราะว่าการทำคอนเทนต์ก็ดีนะครับ การทำแบบ วิดีโอทั่วไปก็ดีนะครับ ที่เราใช้งานครับ ส่วนใหญ่เราก็จะมีปัญหานะครับ ในการใช้งานกับเจ้า DJI นะครับ Osmo Action โฟร์ หรือว่า Action สาม นะครับ ทีนี้ก็เราก็จะมีความวุ่นวายในการแปลง หาแจ็คนะครับ ที อาร์ เอส หรือว่า ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ หรือว่าจะแปลงจาก ยู เอส บี Type C เป็น ที อาร์ เอส ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ บางสายบางเส้นมันก็ใช้ได้นะครับ เห็นหลายๆคนบอกมันใช้ได้นะครับ ผมมาลองนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ของผมใช้ไม่ได้นะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ สรุปแล้วผมทำยังไงนะครับ ตอนนี้คือ ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่านะครับเสียงที่เราใช้งานนะครับ บางทีมันก็ต้องใช้งานของอ่าไมค์ไมค์มันจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเคยใช้ไมค์นอกนะครับ เคยใช้ไมค์ไวเลสแล้วมันจะสะดวกนะครับ เพราะว่า เราใช้แต่ไมค์ไวเลสตลอดนะครับ ก็เลยเป็นวิธีที่แบ่งปันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์มันต้องมีอะไรบ้างครับ ส่วนไมค์ไวเลสเป็นรุ่นไหนยังไงก็ไม่ต้อง ไปสนใจนะครับ มันใช้ได้ด้วยกันนะครับ เพราะว่ามันออก สามจุดห้า เหมือนกัน นะครับ อ่า อุปกรณ์เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ดูนะครับ ว่าผมใช้อะไรยังไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง อุปกรณ์นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อ่า แบบนี้นะครับ จะสรุปให้ฟัง อันนี้คือของของไมค์นะครับ สายที่ต่อเข้ากับ ไมค์นะครับ สายเส้นนี้นะครับ มันจะต่อเข้าไมค์นะครับ สายเส้นนี้ต่อเข้าไมค์นะครับ อันนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับใช้งานแบบนี้นะครับ ใช้ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ หูฟังฝั่งนี้เป็นไมค์นะครับ อันนี้เป็น การ์ด interface นะครับ sound card นะครับ ถ้าถ้าไม่แปลง ถ้าไม่ใช้ตัวนี้แปลงเป็น Type C นะครับ ก็เอาตัวนี้แปลงก็ได้นะครับ ตัวนี้แปลงนะครับ มันจะต่อแปลงเป็น Type C เฉยๆนะครับ ก็เสียบเข้าได้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไปเสียบเข้ากล้อง Action Camera นะครับ Action ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเข้าไมค์ ตัวรับสัญญาณก็เป็นปกติประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้นะ ถ้าใครแบบ หา สายแบบนี้แปลงซื้อแล้วซื้ออีกนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ นะครับตัดสินใจนะครับ เสียบกับ ตัว Sound Card External เลยแล้วกันนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับ รอข้อมูลยืนยันนะครับว่าใคร ใช้งานยังไงต่อไปอีกนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครนะครับมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ ในการใช้ซาวใช้เสียงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ